เกี่ยวกับจิตวิญญาณ ไม่ใช่ทุกอย่างเป็นเพียงสิ่งที่คุณเห็น ร่างกายเป็นตัวตนของคุณหรือไม่ จิตของคุณเป็นตัวตนหรือไม่ จิตเป็นตัวตนของคุณ จิตมีกายจิตและจิตวิญญาณ จิตใจของเนื้อหนังประกอบด้วยประสบการณ์และอารมณ์เมื่อร่างกายเติบโตขึ้น ความคิดคือวิญญาณได้รับจากพระเจ้าและสามารถเรียกได้ว่ามโนธรรม โทรศัพท์มือถือที่คุณถืออยู่ตอนนี้ไม่ได้มาจากตัวมันเอง มีคนทำใช่ไหม วัตถุชิ้นในโลกล้วนเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นและมีโรงงาน แล้วใครเป็นผู้สร้างท้องฟ้าดวงดาวต้นไม้ หรือสร้างตัวต่างๆ พวกเขามาธรรมชาติหรือไม่ พระเจ้าสร้างมาหรือเปล่า ผู้ที่มีกามารมณ์คิดว่ามาจากธรรมชาติ ผู้ที่มีกามารมณ์เชื่อในวิทยาศาสตร์เท่านั้น แม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะมักจะสามารถสร้างกระสวยอวกาศที่พัฒนาอย่างมากในทุกวันได้ สร้างเลือดมนุษย์ที่เหมือนกันได้ทุกประการนอกจากนี้พวกเขาไม่สามารถสร้างน้ำทะเลได้อย่างสมบูรณ์ หากแพะคนไทยพายเรือเทียมให้ผู้ป่วยบ้านใน บุคคลนั้นจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน หากเราใส่ปลาในตู้ปลาที่ต้มมาด้วยน้ำทะเลเทียมปลาจะอยู่ได้ไม่นาน นี่คือตัวอย่างที่ดีว่าทำไมวิทยาศาสตร์จึงมีขีดจำกัด เราต้องตระหนักว่ามีบางส่วนของโลกนี้ที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าได้ใจ ทำไมมนุษย์ไม่ตระหนักถึงโลกแห่งจิตวิญญาณ เหตุผลก็คือเขาคิดอยู่เหนือจิตใจทางเนื้อหนัง แม้ว่าคลื่นไฟฟ้าจะมองไม่เห็นแต่เราสามารถรับรู้ได้ว่ามีคลื่นไฟฟ้าเมื่อคุณถือโทรศัพท์ เราสามารถรับรู้ได้ว่ามีแสงเมื่อคุณดูสเปกตรัม แม้ว่าแสงจะมองไม่เห็นก็ตาม คุณมองไม่เห็นความรู้สึกผิดชอบชั่วของคุณแต่คุณตระหนักดีว่ามีวิญญาณเป็นภาพลักษณ์ของคนดี วิญญาณเข้ามาในร่างกายโลกได้อย่างไร สวนเอเดนเป็นสัญลักษณ์ของอาณาจักรของพระเจ้าและเราต้องตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอาณาจักรของพระเจ้าผ่านเห ข้างในสวนเอเดน ทูตสวรรค์บาปแห่งอาณาจักรของพระเจ้าต้องการเป็นเหมือนพระเจ้าและต้องการออกจากพระเจ้า พระเจ้าทรงถอดเสื้อผ้าของทูตสวรรค์ผู้บาปและกายของวิญญาณของทูตสวรรค์ให้กลายเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่ขาดการเชื่อต่อจากพระเจ้ากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในบาปตลอดมา เหล่านี้คือมนุษย์ที่วิญญาณตายไปแล้ว วิญญาณในร่างเดิมพระบิดาบนสวรรค์เหมือนลูกชายสุรุ่ยสุร่าย เมื่อคนเราตายร่างกายจะกลับไปเป็นผงธุลีและวิญญาณคือออกจากร่างและเยือนต่อหน้าพระเจ้าอีกครั้ง พระเจ้าจะพิพากษาพวกเขาถึงบาปของการออกจากพระเจ้า พระเจ้าจะอนุญาตให้เจ็บปวดผู้ที่กลับใจจากการออกจากพระเจ้าและผู้ที่เข้ามาในพระเยซูคริสต์เพื่อกลับไปยังอาณาจักรของพระเจ้า เริ่มคิดถึงหนทางสู่ชีวิตนิรันดร์ ชายชราความโลภที่ปรากฏในร่างกายจะต้องตายและเกิดใหม่เป็นคนใหม่โดยอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พิธีกรรมบัพติศมาคือการเข้าไปในน้ำ ชายชราตายและออกมาจากน้ำเกิดเป็นคนใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์